สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใกล้วันเข้ามาแล้วค่ะสำหรับวันที่เรารอคอยก็คือวันที่1กรกฎาคมนะคะ 2564 นะคะ อยากจะพูดให้แฟนคลับได้รับทราบนะคะ เพราะว่าสาวดำฝันเกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์ของพ่อปู่389นะคะ เลขเนี้ยมันจะมีเลข3907นะคะ โอ้สาวดำก็งงเหมือนกัน เมื่อคืนนี้ตี 4ค่ะ ฝันอย่างนั้นอีกแล้ว ฝันเห็นพระน้องโทรศัพท์พระน้องนั่นหายแล้วเสร็จแล้วก็สาวดำก็เลยถามว่าเอาโทรศัพท์ไปไหนล่ะพระอาจารย์ โทรศัพท์จะหาบ่เห็นแม่โยมพี่เพิ่นว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วพอหาไปหามาก็เจอได้โทรศัพท์โอ้ยโทรศัพท์วางไว้แล้วก็หลงที่หลงทางหรือเปล่า สาวดำพูดอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วก็เลยได้โทรศัพท์คืนโอ้ยสาวดำก็เลยว่าเอ๊ะมันใช่น่าจะใช่หมายเลขโทรศัพท์ท่านหรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์ก็ต้องเป็นนามท่านแน่นอนใน389น่ะเนาะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของสาวดำนะ <laughs> ค่ะ วันนี้ไปใส่บาตรกันหรือยังคะไปใส่บาตรกันหรือยังปล่อยปลากันหรือยังคะวันนี้นะคะ วันนี้วันพระนะคะ สาวดำก็มาเลยตามหน้าที่ <laughs> ไปใส่บาตรไปปล่อยปลาค่ะท่านผู้ชมปล่อยบาตรใส่บาตรปล่อยปลาไม่ใช่ปล่อยบาตร <laughs> นะคะวันนี้อากาศไม่ร้อนแต่เช้านะคะ เพราะว่าดูเมฆดูหมอกมันเยอะวันนี้นะคะ เมฆหมอกเยอะมากเลยท่านผู้ชม ก็น่าจะไอ้นั่นนะน่าจะไม่ร้อนนะวันนี้นะ ทุกวันนั้นไม่มีเมฆเลยท่านผู้ชมไม่มีเมฆเลย ไม่มีเมฆมีหมอกเลย มีแต่ฟ้าแจ่มๆแดดแจ๋เลยนะคะค่ะ วันที่1กรกฎาคมเนี่ยนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่24แล้วนะคะ เหลือไม่กี่วัน เดือนนี้ก็มีแค่ถึงวันที่30นะคะ ตัวเลขก็ได้ลงไปเท่าที่หลวงปู่หลวงพ่อหรือพระอาจารย์หรืออาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านส่งมาให้เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ส่วน FC แฟนคลับของสาวดำจะ ดู ไว้หรือไม่ดูไว้ก็ไม่ทราบนะคะถ้าท่านดูไว้ท่านก็ขอให้ท่านแคปไว้หน่อยนะคะ แคปไว้ค่ะเพราะว่าสาวดำจะเขียนชื่อ อาจารย์ที่ท่านให้มาครูบาอาจารย์ที่ให้มาน่ะชัดเจนนะคะแต่ละคลิป แต่ละใบที่ท่านให้มานะคะ แต่ละคลิปแต่ละใบที่ท่านให้มานะคะ สาวดำก็จะเขียนชัดเจนเลยเขียนชื่อ แต่ละครูบาอาจารย์ที่ให้มานะคะ เลขพระน้องท่านก็ให้มาแล้วนะคะ แล้วก็สูตรใหม่ที่ท่าน เพิ่งจะหัดเริ่มทำ ก็มีมันเป็นสูตรที่บนล่างไว้นะคะ ที่อาจารย์ท่านบอกเมื่อคืนเนี่ยนะคะเป็นสูตรบนล่าง นะคะ เดี๋ยวค่อยดูเนาะ ค่ะวันนี้สาวดำก็ ดีขึ้นนะคะดีขึ้นจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ อากาศมันร้อนด้วยแหละก็เลยไม่สบายกันนะคะ ก็อ่านคอมเมนต์ FC ขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะที่ให้กำลังแรงใจสาวดำมีบอกว่า พี่สาวดำแม่สาวดำสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะชีวิตของคนเราเนี่ยทุกคนละค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องมีล้มลุกคลุกคลานนะคะ ล้มลุกคลุกคลาน จะลุกขึ้นมาได้อีกทีก็ต่อเมื่อกำลังใจนะคะกำลังใจเท่านั้นที่สำคัญนะคะเหมือนสาวดำนี่แหละตอนนี้ เรียกว่า ล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ได้รับแรงใจจาก FC จากแฟนคลับนะคะ อย่าลืมนะคะตัวเลขก็อย่าลืมไอ้นั่นไว้นะคะอย่าลืม ไอ้แคปไว้ค่ะไม่ว่าจะให้ตอนไหนก็แคปไว้นะคะขอร้องให้แคปไว้ท่านจะได้รู้ว่าคลิปไหนเข้าไม่เข้าใครให้มาเข้าไม่เข้านะคะในการที่จะตามต่อของงวดต่อไปนะคะ ของงวดต่อไปแต่ก็ตามต่อนะคะ เห็นตะเว้นแล้วพี่น้องตะเว้นนั่นเหลืองเหลืองหุยหุยขึ้นมาแล้ว <laughs> ตะเว้นเหลืองหุยหุยขึ้นมาแล้วนึกขึ้นได้พอดีนะคะครีมเหลืออยู่4คนเท่านั้นนะคะ เหลือ4ชุดเท่านั้นค่ะ เหลือ4ชุดนะคะอย่าลืมนะคะว่าหมดโควิดแล้วนี่จะไม่ได้ในราคานี้เลยนะคะ ค่ะหมดโควิดแล้วก็ต้อง ราคาเดิมนะคะ ถ้ายังมีโควิดอยู่ก็คงจะเป็นราคานี้แหละค่ะ อย่าลืมวิธีใช้ง่ายๆนะคะของสาวดำ ท่านบางท่านก็ใช้กลางวันตอนเช้าบางท่านก็ใช้ตอนก่อนนอน ใช้ตอนก่อนนอนอาบน้ำซับหน้าพอหมาดๆเกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ แล้วก็เคลียร์ครีมให้ทั่วแล้วก็นอนค่ะเช้าขึ้นมาไม่ต้องล้างนะคะห้ามล้างออกนะคะ ทากดแป้งทับเลยค่ะกดแป้งทับเขียนคิ้วทาปาก จะอยู่บ้านหรือจะทำงานไปออกทำงานนอกบ้านก็แล้วแต่นะคะ ค่ำมาถึงมาอาบน้ำค่ะอาบน้ำให้สะอาดแล้วก็เกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้า ลำคอแล้วก็นอนเช้าขึ้นมาก็กดแป้งทับอันนี้สำหรับคนที่ชอบที่จะใช้กลางคืน บางคนไม่ชอบใช้กลางคืนก็กลางเช้าขึ้นมาอาบน้ำ เคลียร์ครีมให้ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ แล้วก็ ทาแป้งทับเลยนะคะกดแป้งทับเลยค่ำมาไม่ต้องล้างเช้าขึ้นถึงอาบน้ำล้างออกนะคะ มันมีแค่นั้นละค่ะง่ายง่ายใช้ง่าย ใช้ง่ายและเห็นผลนะคะ ใช้ง่ายและเห็นผลภายใน 7-8 วันเท่านั้น นะคะก็สาวดำก็ดีใจที่ แฟนคลับใช้ นะคะแล้วก็ทุกคนเลยจะต้องบอกว่าดีมากดีมากมีคนทักแล้ว นะคะ เราก็จะรู้สึกของเราเองนะคะตัวเราก็ส่องกระจกดูเราก็รู้นะคะว่าดีขึ้นไหม หน้าเนียน หน้าเนียนขึ้นไหมนะคะที่มันเหี่ยวมันย่นมันดีขึ้นไหม นะคะคนถ้าคนอื่นทักแล้วตัวเราไม่รู้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะคะ ตัวเราก็ต้องรู้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องราคาแพงค่ะ 2,000 บาทใช้ได้ 2-3 เดือนหนุนนะคะ คุ้มสุดคุ้มแต่ถ้าหมดโควิดแล้วก็ไม่ได้นะคะ ช่วงโควิดนี่ซื้อ ตอนนี้ 2,000 ให้ไปตั้ง4ตลับตลับเล็กๆค่ะแต่ว่าคุณภาพคับแก้วนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่ใช้เท่านั้นค่ะจะได้รู้จริงรู้แจ้งเห็นจริงนะคะ ก็มีแต่บอกโอ้ใช้ดีมากคุณแม่ลูกหมดหรือยังลูกจะซื้อ มาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ลูก ถามบางท่านก็ถามว่าคุณแม่ใช้ได้นานไหมอยู่ในตู้เย็นใช้ได้เป็น เดือน2 เดือน3 เดือนนั่นนะลูก อย่าเอาไปใส่ช่องฟิตนะคะ ไม่ต้องใส่ช่องฟิตค่ะ ก็ใส่ถุงพลาสติก มัด ไอ้ปากถุงนะคะมัดปากถุงให้แน่นแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น หรือไม่ก็ใส่กล่องนะคะใส่กล่องกล่องพลาสติกอะ กล่องสี่เหลี่ยมกล่องพลาสติกนะลูกนะ ใส่แล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ พอใช้เสร็จทาเสร็จก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ค่ะ บางคนก็ใช้ ชุดหนึ่งก็เป็นหลายพันก็มีนะคะ แต่ของ สาวดำใช้ง่ายใช้ง่ายใช้ดีนะคะเพราะว่าสาวดำนี่เป็นศิลปิน ใช้มาตั้ง 30-40 ปีก็ใช้จนเท่าทุกวันเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากเลยเพียงแค่เก็บไว้ในตู้เย็น บางท่านก็ใช้โอ้ยตั้งครีม ล้างสองครีม3ครีมกว่าจะแต่งตัวได้ แต่ของสาวดำนี่ง่ายนิดเดียวค่ะ เวลามีไว้ก็ ซื้อไว้นะคะ ซื้อไว้ แต่ว่าสาวดำก็บอกได้เต็มปากเต็มคำว่าหมดโควิดแล้วนี่จะไม่ได้นะคะ ในราคา 2,000 บาทนะคะ 4 ตลับนี่จะไม่ได้เลยนะคะ 2,000 บาทนะคะ แม่สาวดำก็ดีใจแม่สาวดำก็ดีใจค่ะ แต่ละคนก็บอกคุณแม่ ลูกสั่งอีก บางคนก็สั่งเป็น10 ตลับเลย ส่วนมากต่างประเทศก็สั่งเป็น10 ตลับ 20 ก็มีเพราะว่าเขาอยู่ไกล แต่อยู่ในเมืองไทยนี่ก็สั่ง4 ตลับมั่ง6 ตลับมั่งนะคะ ช่วงแรกๆเลยต้องใช้ทุกวันนะ ถ้าใช้กลางคืนก็ต้องใช้กลางคืนทุกวัน ถ้าใช้ตอนเช้าก็ต้องตอนเช้าทุกวันไม่ว่าจะไปทำงานหรืออยู่บ้านต้องใช้ทุกวันนะคะ ใช้ทุกวันจนกว่าจะหมดชุดนี้หมด4 ตลับเนี่ย แล้วต่อไปก็ค่อยไปเว้นวันใช้ นะคะ ต่อไปก็ไปเว้นวันใช้ คุณของส่วนตัวคุณแม่สาวดำจะชอบใช้ ตอนจะนอน <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนเนาะก็ไปร้องเพลงกลับมาต้องอาบน้ำเพราะว่าแต่งเครื่องสำอาง ต้องอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ค่อยทาครีมนอนก็ติดมาตั้งแต่โน่นเลยก็เลยใช้เป็นกลางคืนประจำ แต่ว่าคุณแม่ใช้มานานแล้วนะคะ ใช้มานานแล้วทุกวันนี้บางทีก็3 วันใช้ครั้งหนึ่งบางทีก็5 วันใช้ครั้งหนึ่ง คล้ายๆกับว่าเราใช้มันอยู่ตัวแล้วนะคะ เพราะคุณแม่ใช้มาตั้งแต่พ.ศ. 2527 นะคะจำไว้คุณแม่ใช้มาตั้งแต่พ.ศ. 2527 นะคะ ตอนนี้พ.ศ. 64 แล้ว นะคะ ก็อย่างที่ลูกๆเห็นอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ ก็ทาไว้ ไม่ต้องล้างออกไงนะคะ ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยคุณแม่ก็ยังไม่ต้องล้างออกยังไม่ได้อาบน้ำ นะคะ บอกว่าโอ้ยโรคโควิด ออกจากบ้านปั๊บก็ต้องใส่หน้ากากตั้งอยู่ ใส่ไปใส่มาก็รู้สึกอึดอัดโอ้ย มันหายใจไม่สะดวก รู้สึกอึดอัดรู้สึกรำคาญเนาะ <laughs> แต่ทำไงได้มันก็จำเป็นเนาะค่ะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนามพ่อปู่นะ389แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม หมายเลขโทรศัพท์พ่อปู่3907ไปกลับเอา ตอนนี้ก็มาถึง อำเภอแวงน้อยแล้วค่ะ จะใส่บาตรก่อนนะคะ ต้องเอากับข้าวไปใส่บาตร ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ให้กับสาวดำ